โอ้ยเลือกตำแหน่งไม่ทันจบละเลือกได้เป็นคนที่สองอุ้ยเหมือนมึงเลยคนดูเหมือนตรงไหนใช่ปะนี่ไงไม่ว่ามึงจะชอบเขาแค่ไหนอ่ะมึงก็จะเป็นได้แค่ที่สองอ่ะ
เสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้นโทษเอาไว้ในใจทำไมเธอถึงไม่รั้งฉัน
เป็นอะไรดีนะนี่ไงฮายาเตะขอบคุณมากเพื่อนอุ้ยแต่ก็เหมือนมึงเหมือนกันนะ ที่ถูกเธอแบนออกจากชีวิตอ่ะ
เคยรักกันมาเท่าไหร่มันคงเป็นเรื่องที่เพ้อฝัน
เล่น sup เหรอเล่นตัวอะไรดีวะ แต่จริงๆไม่ต้องเลือกตัว meta หรอกทำไมรู้ปะคนดู เพราะถึงมึงจะ meta แค่ไหนอ่ะสุดท้ายเธอก็ไม่เลือกมึงอยู่ดี
เหมือนที่เธอเคยวาดไว้โทษทีนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวบ้านๆพอไปวัดพอไปว่า
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 เอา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  เฮ้ยสานิตมากลับก่อนกลับก่อนแวนฮัลโหลกลับก่อน เฮ้ย แต่เหตุการณ์นี้มันคุ้นๆเลยนะครับคนดูคุ้นยังไงหรอต่อให้คุณพยายามแค่ไหนอ่ะเธอก็ไม่กลับมาหาคุณอยู่ดี
เธอเคยวาดไว้โทษทีนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวบ้านๆพอไปวัดพอไปว่า
ไม่น่าเชื่อ
อู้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 เกือบตายกูกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนแต่มึงอะคนดูกลับบ้านได้อย่างเดียวนะแต่กลับใจเธอไม่ได้
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไปเมกสามเพียว
ตีป้อมตีป้อม แวนแวนแวน แวนแวนป้อมจะตีมึงตายแล้วแวนโอ้กูว่าสับปกป้องไม่ให้มึงตายไปทั้งเกม แต่ตายแบบนี้เนี่ยนะ แต่ก็เหมือนเธอครับต่อให้เราอยากปกป้องยังไงถ้าเธอหมดใจเธอก็ไปอยู่ดี
Pull up the thing gon' turn up.
นิดเดียวนิดเดียวเอ้ยเฮ้ยตามไม่ทันแม่งแต่ก็เหมือนมึงอีกแล้วอ่ะคนดูต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหน ก็วิ่งไม่ทันเธออยู่ดี
Pull up the thing gon' turn up.
ตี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  ชนะแล้วเว้ยแต่คนดูถึงจะชนะเกมอ่ะ
เธอเคยวาดไว้โทษทีนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวบ้านๆพอไปวัดพอไปว่า
ก็ไม่ชนะใจเธอหรอก โอเคครับคนดูเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมนะครับคลิปนี้จบอ่ะก็เหมือนกันอ่ะก็เหมือนความสัมพันธ์ของเธอกับคนดูอ่ะที่มันจบไปนานแล้ว